าวมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคแสบดากไหมท่อ
เสียบครับ
แสบใช่ไหม
ใช่ครับ
ยกมือด้วย
<laughs>
ผู้ใดผู้สาวคนนะผู้สาวคนเห็นผู้สาวบอกคนใส่นานแล้ว
ครับผม
พี่ได้ยินข่าวว่ามันมีผลเสียอะไรหรือเปล่าแม็กใช่ไหม จะหมอบอยู่ไงครับ
ประมาณนี้ครับ
มองทางมาเนี่ย
บ่ครับ <laughs>
เฮ้ยไว้เรื่องบ่อเรื่องบ่อ
บ่ครับ
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้มาไกลว่ะเฮ้ยโอ้โห ดูดิ โอ้ร่วมมือมามาฐาน วันนี้อยู่ไกลหน่อยนะครับวันนี้มาอ่าภูเวียงนะฮะอยู่บ้านนนทองมันบ่
แม่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาดูรถเชงอีกแล้วครับผมโอ้โหบอกเลยว่าทำไมต้องถ่ายแต่ร้อยสิบเพราะว่ามันมีแต่ร้อยสิบให้กูถ่ายนะครับท่านผู้ชม ดีมซุปเปอร์คัพก็จะมีปนๆกันบ้างนะครับผมนะขอมาอยากให้รีวิวถ้าแจ่มจริงผมก็ไปได้นะอยู่ไกลแค่ไหนผมก็ไปได้ถ้าเกิดแจ่มจริงตอนนี้กูบอกเลยว่ากูยังสั่นอยู่เลยนะครับนะเพราะว่าซุ่มห้านี่แม่งร้อนนะ บอกตำรวจแม่ตำรวจแม่ ไอเราก็กำลังถอดถอดเชือกบักเฉากล้วยว่าเอาบักเฉากล้วยมาเล่นด้วยนะครับนะวันนี้ ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้จะพาชมร้อยสิบตัวนี้นะครับตัวเก่านะครับก่อนจะไป แอล อี ดี นะครับผมนี่ เออ พี่วิวขอเชงเต็มระบบหน่อยอันนี้ถือว่าเต็มหรือยัง
ยังครับผม
มันยังเหลืออะไรเจ้าของรถ
ยังเหลือดำหน้าครับผม
ดำหน้าใช่ไหมเชงต้องเป็นดำใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแม็กกี้ครับ
แม็กกี้อายุ
สิบห้าครับ
สิบห้านะครับผมมาเรามาดูรถพี่แม็กกี้กันหน่อยนะครับผมอันนี้ล้างหรือยังครับพี่แม็ก
ล้างนะครับแต่ว่าข้างในไม่ได้ล้าง
เออ เออนะโอ้ก็ก็ถือว่าดูแลรถดีอยู่นะถือว่าสะอาดอยู่นะครับนะนี่นะฮะ เฮ้ยทรงสวยว่ะรอว่ะ อันนี้ยังเป็นดิสอยู่เนาะแม็กเนาะ
ใช่ครับผม
มาเดี๋ยวเรามาดูรถพี่แม็กหน่อยรถพี่แม็กแต่งอะไรไปบ้างดูจากสติกเกอร์ดาวสว่างใบ เจ อาร์ พี เจม Racing แล้วก็นนนนทพัฒน์เดี๋ยว
ใช่ครับผม
เอาเบิ้งเอาเดอร์นี่สติกเกอร์เฮ้ยแต่รถสวยว่ะ พี่แม็กพี่แม็กเบิกชุดเฟรมใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับเดิมศูนย์เลยครับ
เอาเหรอ
ครับผม
คือของเดิมจากรถคันนี้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ย รถพ่อคือรถแม่เนี่ย
รถแม่ซื้อให้ครับ
แม่ซื้อให้
ครับผม
เฮ้ยดูแลรถดีว่ะคือคันนี้แต่งมานานหรือยังแม็ก
ได้สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคโอ้โห ก็ถือว่าใหม่อยู่นะเอาเรามาดูข้างหน้ากันหน่อยเอาพี่แม็กทำอะไรกับมันบ้างเนี่ยเอาเปลี่ยนสายเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับยังเป็นดิสอยู่
ครับผม ครับ
จานเจาะทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
เฮ้ยข้อมันก็เป็นสี่ป่ะแบบ
คอมันแข็งครับ
เออข้อมันก็แข็งป่ะ เบิ่ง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  เนี่ยเห็นไหม
แม่ครับเป็นหลอกครับ
เออมันก็เป็นรองสันอ่ะ
ผมก็รู้กันครับ
เนี่ย
ครับ
แล้วเวลาขี่ เวลาขี่มันเป็นยังไงมันจะแบบเงือกไหม
บ่ครับรถบ่สะบัดบ่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
เอออันนี้ก็คือเป็นมากับรถเหรอ
ใช่ครับ
เคยล้มไหมแม็กกี้
ไม่ครับเคยได้จอดลมครับ
ไม่เคยใช่ไหม อ๋อแต่แต่เคยจอดล้ม
ครับผม
นะอ๋อโอเคเรามาดูข้างหน้ากันหน่อยนะครับข้างหน้าจะเป็นจานเจาะยังเป็นดิสอยู่
ใช่ครับ
ถ้าเชงเต็มระบบต้องเป็นดำ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ครับผม
เออนี่นะครับผม อะไรนะเออดูแลรถดีไว้ดูสังเกตจากซี่ลวดนะทุกคนถ้าใคร
ยังไม่ได้เช็ด
ดูแลรถดีไม่ดีเนี่ยเห็นไหม คือนี่คือยังฉ่ำยังใหม่อยู่เลย เออเอาข้างหน้าก็ประมาณเอ้ยโหลดหน้าลืมถามเลยโหลดหน้า
รถสุดเลยครับ
คือยกแกนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ยังไม่ได้ตัดแกน
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ อุ้ยโหลดสุดเลย ยังไม่ได้ใส่กอง
ใช่ครับ
นะครับก็เปิดเปิดกองออกเฉยๆ
ใช่ครับผม
นี่เห็นไหมเปิดกองเฉยแล้วอย่างนี้เศษดินเศษหินก็ไม่น่าเข้าเยอะหรอกเนาะเพราะว่าเรามีบังโคลนอยู่
ครับผม
กดบังโคลนไหม
กดครับกดนิดนึงครับ
กดนิดนึงนะพี่แม็กกดบังโคลนนิดนึงเห็นไหมที่ผมเคยทำคลิปไป กดได้ใส่ได้แต่เราต้องตัด
ใช่ครับผม
เนาะ ถ้าเกิดไม่ตัดก็เสียตรงนี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
โอเคเอ้ยตัดสวยดีป่ะเฮ้ยเออว่ะโอเคอ่ะข้างหน้าประมาณนี้โหลดหน้าสุดแกนเลย
สุดเลยครับ
โอเคเอามา มาดูท่อกันหน่อยเอ้ยท่อเบิกใหม่หรือเปล่าทำไมใหม่ยังไงวะ
ไม่ครับ
ซื้อนานหรือยังเนี่ย
นานแล้วครับ
ลัน
ครับผม
ท่อลันนะครับท่อลันขอบคุณครับส่งมาได้ครับ โอเคนะฮะพาเปิดแน่นอน
ใช่ครับผม
นะฮะ ถ้าพี่รันดูอยู่นะครับส่งมาได้นะผมพร้อมรีวิวนะ เอา เขาบอกให้เชียงเตรียมระบบนี้ก็เกือบจะเต็มแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ถอดเฟรมออกแล้วนะฮะไล่เบาบางคนก็ออกแล้ว
นี่ก็ขาบน้ำครับ
ขับน้ำนะพอกระล่างเนาะพี่น้องเนาะเอา
เช็ดบ่อครับ
ตัดโครงหรือยังคันนี้
ยังครับ
ยังไม่ตัดโครงนะครับนะอ่าโอเคมีเสียดหรือเปล่า ไม่เสียดใช่ไหม
ไม่ครับ
โอเค
ขี่สบายเลยครับ
ขี่สบายเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าโอเคมามาดู arm หน่อย arm หน่วยหน่วย Racing
แต่ครับ
เป็น arm ย่นนะครับ โอ้ก็ย่นเกือบสุดเนาะก็จะเป็นคานกล่องอยู่นะครับผมหรือเขาเรียกว่าคานเหลี่ยมแล้วกันเนาะ
ครับ
นี่เนาะสองชื่อ อันนี้ท่านได้มาแต่ที่ใดครับท่าน
ทำเองครับ
เฮ้ยอีหลีวะ
ใช่ครับ
เชียโด โอ้โหอย่างจูน เอายังไปเห็นเนี่ย
เอาเล็กครับ
เล็ก
หน้าของกันมูเสียชมพู่นะครับ
เลย
ครับผม
แล้วก็ไปดัดเอาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เยโดเต็มกาวเลยเฮ้ย โคตรจ้าบอ่ะ
ตรงนี้ก็เสียมเอาครับ
เฮ้ยเต๋เนี่ยเสียมพร้อมเนี่ยมันไม่ใช่เชื่อมเสียมพร้อมเลย เสียมเสียมมันก็คือภาษาภาษาอีสานนะครับแปลเป็นไทยก็คือเชื่อมนะครับนะแต่เขาจะเอาสิฟังบนรู้เรื่องกันนะเออเอามาท่ออ่ะให้ดูท่อหน่อย เดี๋ยวเราค่อยถามสเต็ปเครื่อง
ครับผม
ไซส์ท่อนี่รู้ไหมเนี่ยคอเท่าไหร่อะไรยังไงโอ้เก็บเงินได้สิบบาท
น่าจะยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
คอยี่สิบแปดไล่ยาวมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคแสบดากไหมท่อ
เสียบครับ
แสบใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยจับจีดูหรือยัง
เคยแล้วครับ
เกมเกมหรือยัง
ยังครับยังเลยครับ
ไม่อยากเกมหรอกเนาะ
ใช่ครับ
ผู้ใดเป็นคนตะโกนมาตำรวจมาผู้แรก ยกมือด้วย ผู้ใดผู้สาวคนนะผู้สาวคนเห็นผู้สาวบ่คนว้ายผู้สาวเราเป็นคนตะโกนเอื้อน แล้วกูก็กำลังจะถอดเชือกเอารถลงกระบะนะครับ แล้วกูก็ได้แต่ยืนเอ๋ออยู่บนกระบะนะฮะ แล้วขากูก็สั่นหัวเข่ากูก็สั่นมือกูก็สั่นมันคนโดนยาโดนของมาอย่างนี้นะฮะ หลอนจัด เอาเรามาต่อกันหน่อยนะครับมา โช้คพี่พี่แม็ก โช้คของพอด
ครับผม ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นงานตัวไหน
ตัวเทียบครับ
ตัวเทียมเนาะเออเดี๋ยวผมจะบอกหน่อยเรื่องอ่าโช้คพอดนะครับโช้คพอดตัวเทียบนะผมบอกเลยว่า อ่าความคิดผมแล้วกันนะผมว่ามันสวยนะผมชอบตรงนี้มันสั้นๆดี
ครับผม
มันจะได้โชว์สปริงเยอะๆอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่วิธีการดูพอดแท้ไม่แท้เนาะดูตรงนี้
ใช่ครับ
ของแท้มันจะยาวกว่า
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
เอออันนี้ไม่ถึงพัน
ไม่ครับ ไม่ได้
เหรอเฮ้ยถูกดีว่ะแล้วทรงสวยด้วยนะใส่นานหรือยังตัวนี้
เพิ่งใส่ครับ
อ๋อเพิ่งใส่เลยใช่ไหม
ยังไม่ถึงเดือนครับ
อ๋อโอเคก็ดูแลรถต่อไปก็ถือว่าดูแลรถดี
ครับผม <laughs>
อ่ะล้อข้างหลังมา อันนี้ก็ยางเบอร์สี่สิบห้า เก้าสิบเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่คนละยี่ห้อกันหรือเปล่าล้อ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นของคาเมลนะครับลายไฟเห็นไหมคาเมลลายไฟสี่สิบห้า เก้าสิบนะครับผมข้างหลังเป็น หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่ ข้างหน้าจะเป็นขอบ หนึ่งจุดสอง
ครับผม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
โอเคอายัดดุมย่อเรียบร้อยนะครับดุมย่อพี่แม็กใส่นานหรือยังตัวนี้
ใส่นานแล้วครับ
ใส่นานแล้ว
ครับผม
พี่ได้ยินข่าวว่ามันมีผลเสียอะไรหรือเปล่าแม็กใช่ไหม
ใช่ครับน็อตสเตอร์มันคลายครับ
น็อตสเตอร์มันคลายเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วมีซี่ลวดแบบงอหรืออะไรหักอะไรงี้ไหมมีไหม
ยังครับ อันนี้ยังไม่ ยังไม่งอน
ยังไม่มีอันนี้ก็เคยเคยไปวิ่งมาแล้ว
ครับผม ครับผม
อืมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับมามาดูฝั่งซ้ายหน่อยสเตอร์พี่แม็กสเตอร์ใส่เบอร์อะไรครับ
สิบห้ายี่ห้าครับ
สิบห้ายี่สิบห้า
ครับผม
น้ำหนักอยู่เท่าไหร่พี่แม็ก
น้ำหนักไม่ถึงห้าสิบครับ
ไม่ถึงห้าสิบใช่ไหมขับเองใช่ไหมคันนี้
ครับผม ใช่ครับ
ตอนจับจีก็ขับเอง
ใช่ครับ
เยียดออ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมนี่นะ มีอะไรอีกไหม ขาตั้งอย่างเทพนะฮะส่วนมากวัยรุ่นเขาจะเน้นสอดใช่ไหม
ใช่ครับ
เน้นสอดใส่ใช่ไหม
ครับผม
เอออย่าคิดไปไกลนะครับเรื่องขาตั้งนะมึงอย่าไปไกลนะครับผมนะ พักเท้าโอ้โหเหรอเห็นไหมเนี่ย ครับผมไม่เห็นครับผมว่ามันไม่มีนะครับอย่าล้ออย่างจูนเวลาขับตีนอยู่ตรงไหนพี่แม็กโชว์หน่อย
เหยียบตรงนี้ครับ
เหยียบตรงนี้เอาเหรอ
ครับผม
ถ้าหมอบอยู่ไงครับพี่แม็กโชว์หน่อย จะหมอบอยู่ไงครับ
ประมาณนี้ครับ
มองทางมาเนี่ย
บ่ครับ <laughs> มุดอย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ยเหรอ อ๋อจะมุดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
เออว่ะอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเนาะไล่เบาเนาะอะไรถอดได้ถอดเนาะ
ครับผม
เหลือไว้แต่คันเกียร์ก็พอนะครับ
ครับ
เครื่องยังอยู่ไหมเนี่ยเครื่อง
อยู่ครับ <laughs>
เอาเหรอนึกว่าใส่โชว์เฉย เอาถ้าถามถามถามสเต็ปเครื่องหน่อยถามสเต็ปเครื่องหน่อยพี่แม็กทำอะไรบ้าง
ลูก ลูกเดิมครับ
ลูกเดิมเป็น
ครับ
cam ไหม
เปลี่ยนครับ ใช่ เป็นแคมท่อสเตอร์ครับ
อ๋อเป็นสเต็ป cam ท่อสเตอร์เนาะ
ครับผม
ไล่ อี แปดห้าไหม
ไม่ครับ
อืมยังยังเป็นเก้าห้าอยู่
ใช่ครับผม
จูนกล่องหรือยัง
ยังครับ กล่องเดิมครับ
เรือนเดิม
เดิมหมดเลยครับ
หัวฉีดก็เดิม
ครับผม มีแต่แคมครับ
อืมก็ ก็คือไส้ในก็คือมีแต่ cam เนาะ
ครับผม
เออ อาร์ จี พี เอส เป็นไง
ได้ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผม
อ๋อตัวเอาตัวมันเบาเนาะแม็กเนาะ
ครับ
วิ่งยาวไหมร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย
ประมาณ มัน มันบ่ฮอดโลครับ มันเป็นแคมชิงครับ
เหรอ
ใช่ครับ
มันเป็น cam เชง
ครับผม
คือมันมี cam แบบ cam ใส่ธรรมดาแล้วก็ cam เชงอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อมันต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ
G ก็เลยได้เยอะหน่อย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยร้อยสามร้อยสามสิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เจโธโคตรเอาอะครับเฮ้ยเรื่องเบาะเรื่องเบาะ เบาะอะไรเนี่ย
เจริญผลครับ
เจริญผลส่งมาได้ครับผมขอบคุณครับ บอกรับไปก่อนถ้าเทียเขาจะส่งมา
<laughs>
อ่าเบาะเจริญผลนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าบางกว่า ทั่วไปเนาะ
มันเป็นอันนั้นข้างใต้ครับ
เขาเรียกเบาะอะไร
เบาะชิงครับ
เบาะ เบาะเชงใช่ไหมเอาพี่แม็กพี่แม็กก่อนสตาร์ทเปิดเบาะให้ดูหน่อย
ครับผม เนี่ยมันเป็นแผ่นอยู่
อ๋อมันเป็นแผ่นอย่างนี้เหรอ
ครับผม
แล้วมันไม่ทะลุเหรอ
ไม่ครับ
เหรอ
ครับผม
ก็ขี่ไปงี้เลย
ครับมันบุบซื่อครับ
อ๋อมันบุบไปเฉยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เอาเอาเอาโอเครุ่นก็ชอบกันกี่บาทเนี่ยกี่บาทเนี่ย
หนึ่งพันครับ
พันเดียว
ครับผม
โอ้ก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะนี่นะประมาณนี้นะครับผมเบาะปลาทรงเชงใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ครับผม
อ่าโอเคเอาพี่แม็กก่อนไปคลิปเอาดิเฮ้ยเรารอบตัดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เอาจัดตัวเฮาบ่มีคนตำรวจจะมาก็พอ
ได้ปะวะ แม่นบ่
เอาเบิ้ลเฉยๆกันเอาเอาเอาเบิ้ลเฉยๆก็ได้เอามามา
บ่ได้บ่เอาเบิ้ลซื้อ
เอาฟังเดินเบาก่อน เออดังแน่นดีไปเฮ้ย เอาสักหน่อยดิสักหน่อยสักหน่อย จับเลย เอาแค่นี้ก็พอนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีบ้านคนนะครับโอ้ยแต่บรรยากาศแบบโคตรสวยอะครับดูดิ ถึงมันจะไม่มีบ้านคนนะฮะเราก็ต้องเกรงใจนะครับพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จี
ครับผม
เนาะแคมท่อสเตอร์
ครับ
แคมเชงนะอ่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โคตรจะหล่อ
ยังไม่เกี่ยวครับ
ยังบ่เฟียว
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากไหม
บ่มีครับ
อ่าอย่าฝากกำปั้นถึงตำรวจนะไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยครับสวัสดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผม โอ้โห
จ้ะ
ยังจูนเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับ รถเชงอะเนาะนะ วัยรุ่นเขาแต่งกันนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเงินเป็นเงินของเขานะครับไม่ใช่เงินของคุณนะครับใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะฮะไม่ชอบก็ปิดไปนะ ขนาดไม่ชอบก็ยังมาคอมเมนต์ช่องกู แหมพูดแรงไป เกือบแล้วเกือบแล้ว ดูคลิปกูจนจบแล้วก็ด่ากู อ่ะฝากกดไลค์ด้วยนะครับไอคนที่จะคนคนคนที่ด่านั่นแหละครับนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ แก้วไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแม็กกี้
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลยเพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นหากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุดเคลือบแก้วนี่เลยเพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว